สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Kamon เช่นเคยนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่านิยายวายเรื่องเขมจิราต้องรอดกันนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราซื้อมาเพราะว่าเราเห็นกระแสคนน่ะหวีดเรื่องนี้กันเยอะมากๆในโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็วิ่งตามหากันในงานสัปดาห์หนังสือแบบเยอะมากมาย เราก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันมีอะไรนะ ทำไมมันถึงได้ฮิตกันมากมายขนาดนี้นะคะ ก็เลยไปกดซื้ออีบุ๊กมา ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ เราขอไลค์เป็นกำลังใจให้คนเล่าหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ โอเค เราไปเริ่มกันเลยจ้าเขมจิราเนี่ยนะคะ จะเป็นชื่อของนายเอก ซึ่งเป็นชื่อของผู้ชาย ถามว่าทำไมชื่อของผู้ชายต้องตั้งออกมาแบบนี้นะคะ เหมือนกับผู้หญิงขนาดนี้ก็เพราะว่า มันจะเป็นเรื่องของการแก้เคล็ดนะคะทุกคน เนื่องจากว่าครอบครัวของนายเอกเนี่ย ถูกคำสาปบางประการ ที่ทำให้ทายาทผู้ชายแต่ละคนของตระกูลน่ะ จะต้องอายุสั้น ก็คืออายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีก็ต้องตายแล้วนะคะ ดังนั้นพ่อกับแม่ก็เลยตั้งชื่อผู้หญิงให้กับลูกชายคนนี้นะคะ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงนั่นเอง ส่วนพื้นฐานครอบครัวของเขมเนี่ยนะคะ ตัวของพ่อเนี่ยก็ต้องออกบวชตลอดชีวิตด้วย เพื่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของวงตระกูล ส่วนแม่ของเขมเนี่ยก็คือตายไปนานหลายปีแล้วนะคะ ดังนั้นชีวิตของเขมก็เลยต้องอยู่คนเดียวมาโดยตลอด เพื่อนก็ไม่ค่อยจะมีด้วย เพราะว่าทุกคนน่ะต่างก็รู้เรื่องคำสาปนี้แล้วก็ไม่กล้าจะมายุ่งกับเขม เพราะว่ากลัวจะโดนคำสาปไปด้วย ทีนี้ตอนที่เขมอายุใกล้จะยี่สิบแล้วนะคะ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้เนี่ย ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เขมเขาดวงตกหนักมาก แม้ว่าเขมจะเคยได้ตะกรุดนะคะ ที่เป็นตะกรุดห้อยคอของพ่อครูคนหนึ่งที่แม่เคยนับถือมาก่อนเนี่ย แต่ก็เหมือนกับว่าตะกรุดอันเนี้ยนะคะ จะเริ่มเสื่อมแล้ว เพราะว่า มนต์ก็จะเสื่อมไปตามกาลเวลาเนาะ แล้วหลังจากที่มนต์คุ้มครองตรงนี้เริ่มเสื่อมไปนะคะ นายเอกก็เลยต้องเจอกับอุบัติเหตุหลายครั้งหลายครา ทั้งเกือบจะโดนรถชน เกือบจะโดนกระถางต้นไม้หล่นใส่ แล้วก็ยังฝันร้ายนะคะ ฝันเห็นผีผู้ชายคนนึง มาชวนให้ไปอยู่ในความฝันด้วย อีกทั้งยังต้องเจอผีผู้หญิงอีกคนนึงนะคะ ที่จะมาสะกดจิตตัวเองตอนนอนหลับเนี่ย ให้ตัวเองกระโดดตึกฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในชีวิตจริงก็ยังเห็นผีอีก เห็นแบบติดๆถี่ๆกันเลยนะคะ ซึ่งเขมก็เจอหนักมากๆในช่วงนั้น แต่ว่าโชคดีมากที่เขมได้มาเจอกับเพื่อนคนใหม่พอดีนะคะ เพราะว่าเขมเนี่ยเขาเดินทางมาเรียนต่อในกรุงเทพ เพื่อนคนนี้จะเรียนอยู่ในคณะเดียวกับเขมนะคะ ชื่อว่าเจตนา เจดเนี่ยจะเป็นคนที่ดวงแข็งมากๆแล้วก็จะมีเซนส์ในเรื่องพวกนี้เหมือนกันแล้วก็เลยช่วยนายเอกมาหลายครั้งหลายครามากๆแล้วพอนายเอกสารภาพเรื่องคำสาปเนี่ยนะคะก็เลยรู้สึกว่าเออตัวเองรู้สึกสงสารเพื่อนก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวจะพาเขมเนี่ยไปเจอพ่อครูของตัวเอง หลังจากนั้นทางมหาลัยเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมค่ายอาสาไปยังจังหวัดที่เจดอยู่พอดีนะคะ เขมก็เลยไปด้วยใช่ไหมก็เลยไปหาพ่อครูด้วยกัน ซึ่งพ่อครูเนี่ยนะคะก็จะเป็นพระเอกของเรื่องนี้นะคะทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงพ่อครูเนี่ยนะคะปรากฏว่าระหว่างที่นั่งรถโดยสารไปด้วยกันเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีผีเนี่ยมาตามรถของนายเอกแบบเยอะมากๆเรียกได้ว่ามาเป็นกองทัพผีเลย มีทั้งเปรตหลายสิบตัวมีทั้งอสูรกายสัมภเวสีไม่รู้มาจากไหนนะคะแห่แหนกันมาแบบว่าพยายามจะทำร้ายนะคะให้รถคันนี้เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งสาเหตุที่ผีมารวมตัวกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะคะก็เพราะว่า มันจะมีผีตัวหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเจ้าของความแค้นเป็นเจ้ากรรมนายเวรของตระกูลนายเอกมาหลายร้อยปี ผีตัวนี้จะมีชื่อว่าผีนางรำพึง นางรำพึงเนี่ยนะคะก็จะมีความแค้นกับเขมมาก่อนในชาติตั้งแต่สมัยแบบยุคอเจ้าเลยนะคะก็คือว่าเขมกับแม่เคยไปร่วมรู้เห็นเหตุการณ์บางเหตุการณ์แล้วก็เป็นพยานเท็จในเหตุการณ์นั้น ซึ่งการเป็นพยานเท็จในเหตุการณ์นั้นมันก็เลยทำให้นางรำพึงเนี่ยจะต้องถูกฆ่าถูกเฆี่ยนจนเสียชีวิตนะคะทุกคน ดังนั้นในตอนที่นางกำลังจะเสียชีวิตไปนะคะนางก็มีความแค้นกับวงตระกูลนี้อย่างใหญ่หลวงมากๆก็เลยทำการสาปแช่งนะคะบอกว่า ถ้าลูกชายที่เกิดจากวงตระกูลนี้จะต้องเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนอายุยี่สิบทุกคน ซึ่งที่ผ่านมาไม่เคยมีใครรอดชีวิตเลยสักคนเดียว แต่ว่าในเหตุการณ์ที่มีผีมากมายมารุมตามรถเนี่ยนะคะปรากฏว่าทุกคนก็สามารถรอดชีวิตมาได้แล้วก็มาจนถึงบ้านของพ่อครูได้สำเร็จ พ่อครูเนี่ยนะคะจะมีชื่อว่าภรัณหรือว่าพีมนะแต่ว่าคนทั่วไปก็จะเรียกว่าพ่อครูพ่อครูทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะมีฐานะเป็นพ่อครูเนี่ยนะคะอายุของเขาก็แค่ประมาณสามสิบปีเท่านั้นเอง แล้วพวกชาวบ้านก็คือจะนับถือพระเอกซึ่งเป็นพ่อครูมากๆเพราะว่าในหมู่บ้านเนี้ยนะคะจะมีแบบพวกหมอผีพวกคนที่รู้คาถาอาคมใช่ไหม คนกลุ่มเนี้ยนะคะจะเคยนับถือคุณปู่ของพระเอกมาก่อนซึ่งคุณปู่จะมีชื่อว่าพ่อครูเสก แล้วก็พระเอกเนี่ยจะได้รับการตกทอดวิชามาก็คือว่าเก่งพอๆกันเลย แล้วพอนายเอกไปถึงเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าพระเอกอ่ะก็คือไม่อยากจะช่วยนายเอกเลย เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนะทุกคน คือทุกคนก็ต่างรู้ดีใช่ไหมคะว่าการไปยุ่งกับเจ้ากรรมนายเวรของคนอื่นน่ะ มันทำไม่ได้ แต่ว่าเจดเนี่ยด้วยความที่เจดก็รักเพื่อนมากแล้วก็ดื้อมากๆด้วยนะคะ ก็เลยพาเขมมากราบถึงบ้านพระเอกเลย แล้วเขมเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายที่หน้าสวยหน้าตาดีแล้วก็จิตใจดีด้วย เรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่หน้าตาน่าสงสารมากๆคนนึง แล้วก็ประจวบเหมาะกับว่ามันจะมีอยู่วันหนึ่งนะคะ ที่พระเอกของเราอ่ะ ดันไปเห็นเหตุการณ์ในอดีตชาติของตัวเองกับเขมมาก่อน ก็คือเราจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าพระเอกกับนายเอกอ่ะ เคยเป็นคู่รักกันมาก่อนด้วยนะคะเพื่อนๆ โดยอดีตชาติตรงนี้นะจะไม่ใช่อดีตชาติสมัยยุคอเจ้านะคะเพื่อนๆ จะเป็นประมาณยุคร้อยกว่าปีที่แล้ว คือทั้งสองคนเคยเป็นคู่มั่นคู่หมายเคยเป็นแฟนกันมาก่อน แต่ว่าดันต้องมีเหตุให้พลัดพรากจากกันด้วยความแบบความเข้าใจผิดบางประการ ซึ่งน้องชายของพระเอกเป็นคนทำนะ แล้วน้องชายของพระเอกก็คือจะเป็นผีผู้ชายที่อยู่ในความฝันคนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ นั่นแหละนะคะเพื่อนๆก็คือว่าพระเอกกับนายเอกเคยแบบรักกันมาก่อนรักกันมากๆ แล้วก็จำต้องตายจากกันด้วยความไม่เต็มใจ ดังนั้นพอนายเอกได้ระลึกชาติตรงนี้นะคะ ก็ร้องไห้หนักมากแบบว่าเสียใจมากๆนะคะ เพราะว่าความรู้สึกที่มีต่อพระเอกอะ มันเหมือนกับว่ามันยังชัดเจนอยู่เลยอะ ส่วนพระเอกเองนะคะ พอรู้อดีตชาติของตัวเองกับนายเอกแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับว่าพยายามจะหักห้ามใจตัวเอง แล้วก็พยายามจะบอกนายเอกว่ามันเป็นเพียงแค่อดีตเท่านั้น แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนทั้งสองคนก็เหมือนกับว่าก็ยังคงรักกันอยู่ดีอะ ไม่ว่าชาติที่แล้วจะมีสถานะเป็นหญิงชาย หรือว่าชาตินี้จะมีสถานะเป็นชายชายก็ตาม ดังนั้นพ่อครูเนี่ยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็จะปกป้องเขมจิราจากผีนางรำพึง เท่าที่ความสามารถของตัวเองจะทำได้ คือพระเอกจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของคาถาอาคมมากๆนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าก็โดนผีนางรำพึงเล่นงานไปแบบเกือบขิดเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่าตอนจบของนิยายเรื่องนี้ก็คือว่าจะ happy ending นะคะเพื่อนๆ ทั้งสองคนก็ได้รักกันได้ครองรักกันแล้วก็มีลูกด้วยกันด้วยนะคะ แต่ว่านิยายเรื่องนี้ไม่ใช่ เอ็มเพรก นะคะทุกคนไม่ได้มีลูกจากการตั้งท้องนะ ก็คือว่าทั้งคู่เนี่ยจะได้ไปอุปการะลูกชายสองคนฝาแฝดมาเลี้ยงด้วยกันนั่นเอง อ่านี่ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องราวที่เรานำมาเล่าให้ฟังกันนะคะเพื่อนๆแบบคร่าวๆนะคะ หลังจากนี้จะเป็นความรู้สึกหลังอ่านของเราแล้วนะ ความรู้สึกหลังอ่านของเรานะคะทุกคน นิยายเรื่องนี้จะเป็นการเรียกได้ว่าเปิดโลกของเราเลย เพราะว่าเราไม่เคยอ่านแนวพ่อครูมาก่อน คือปกติเราชอบอ่านแค่แบบว่าถ้าเป็นพีเรียดไทยนะคะ ก็จะเป็นพีเรียดแบบพีเรียดคุณหลวงอะไรแบบเนี้ย พีเรียดแบบอเจ้า แต่ว่าไม่เคยอ่านแนวที่เป็นปัจจุบันแล้วก็เป็นพ่อครูสักยันต์อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าในระยะหลังๆเนี่ยนะคะ คนฮิตแนวนี้กันเยอะมาก แล้วเราก็สงสัยมากว่าแบบมันเป็นยังไงอ่ะเออ ก็เลยต้องไปหาตามเอานะคะ แต่ว่าเราตามมาเป็น อีบุ๊กนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวเล่มเนี่ยมันหาค่อนข้างยากมาก และพอเราได้อ่านจบนะคะ ก็จะมีทั้งข้อติติงแล้วก็ข้อชื่นชมมาฝากกันนะ ขอเริ่มด้วยข้อติติงก่อนละกันเนาะ ข้อติติงข้อแรกเนี่ยนะคะ ก็คือว่านิยายเรื่องนี้ยังคงมีการพิมพ์ผิดอยู่บ้างนะคะทุกคน คือเราไม่รู้ว่าเวอร์ชันเล่มอ่ะจะผิดไหม แต่ว่าเวอร์ชัน อีบุ๊ก ตอนที่เราอ่านเนี่ย มันจะมีการแบบตกคำบางคำไปหรือว่าตัวสะกดบางตัวไปนะ ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่ได้มีแบบเยอะแยะมากมายจนทำให้มันอ่านแล้วก็สะดุดนะ แต่ว่ามันจะมีอยู่จุดนึงที่เรารู้สึกว่านักเขียนควรจะแก้ไข ก็คือมันจะมีฉากหนึ่งที่เพื่อนของนายเอกเนี่ยนะคะ ชื่อเจดกับชาญเนี่ย เขาขับรถยนต์อยู่แล้วก็ไปเจอผีนางรำพึงใช่ไหม ซึ่งในเวลานั้นก็จะมีรถบรรทุกผ่านมา แล้วผีนางรำพึงก็เหมือนกับว่าไปชี้รถบรรทุกนะคะ แล้วก็ชี้ให้คนขับเนี่ยไปแบบชนรถของเพื่อนนายเอก แต่ว่าเพื่อนของนายเอกก็จะรอดตายมาได้เพราะว่าหักพวงมาลัยแล้วก็ตกลงน้ำไปก่อน แล้วคนขับรถบรรทุกเนี่ยนะคะ ก็จะมาคุยกับเพื่อนนายเอก แต่ว่าตอนที่คุยเนี่ยสรรพนามนะคะ ทุกคนของคนขับรถบรรทุกอะ มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะเพื่อนๆ คือจะแบบเดี๋ยวแทนตัวเองว่าน้า เดี๋ยวก็แทนตัวเองว่าลุง คือภายในบรรทัดแบบบรรทัดเดียวกันด้วยซ้ำอะ มันมีสองสรรพนามเลยนะคะเพื่อนๆ เออนะคะ ตรงเนี้ยก็คิดว่าควรที่จะแก้ไขนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้คนอ่านรู้สึกแบบงงได้นะคะ ส่วนข้อติติงข้อที่สองเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ็น ซี แต่ว่าตรงเนี้ยก็ไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นข้อติติงซะทีเดียวนะคะทุกคน เพราะว่า เรื่องของ เอ็น ซี ในการบรรยายอะไรแบบเนี้ย มันเป็นรสนิยมของนักเขียนแต่ละคนใช่ไหม ซึ่ง เอ็น ซี ของเรื่องเนี้ยนะคะ ก็จะมีการบรรยายที่ค่อนข้างละเอียดมาก แล้วมันก็จะมีอยู่แบบท่อนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่ทำให้เราอ่านแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันสะดุดไปนิดนึงอะ คือช่วงจังหวะของการทำกิจกรรมเข้าจังหวะกันเนี่ยนะคะ มันก็จะมีการแบบต้องกระแทกกันใช่ไหมทุกคน แล้วนักเขียนเขาจะใช้การบรรยายคำว่า ตับ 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 ซึ่งตับ ตับ ตับเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเสียงของการกระแทกของเนื้อ คือจริงๆถามว่านักเขียนผิดไหม นักเขียนไม่ได้ผิดเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าในแบบส่วนตัวของเราเลยนะ คือเราอะแบบเป็นคนที่เวลาอ่าน เอ็น ซี อะ เราจะไม่ค่อยโอเคกับคำบางคำหรือว่าการพากย์เสียงบางอย่าง เช่นนะ อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ คือยกตัวอย่างขึ้นมานะ ก็คือว่าบางเล่มเนี่ยเขาจะมีการบรรยายแบบเสียงร้องเวลาทำกิจกรรมเข้าจังหวะกันนะ เขาจะบรรยายตลกอะ บางเล่มเขาจะบรรยายใช้คำว่า ร้าง ร้างเนี่ยคือออ่างรอเรือไม้ตรีสระอางองู ร้างเนี่ยนะคะ คือแบบมันจินตนาการไม่ออกเลยอะทุกคนว่าเวลาที่เขาทำกิจกรรมตรงนี้กัน แล้วเขายังต้องมาออกเสียงออ่างรอเรืออย่างชัดเจนขนาดเนี้ย จากที่เรากำลังจะฟินฟินอะมันจะทำให้เรากลายเป็นหลุดขำไปนะคะทุกคน แล้วก็จะมีอีกคำหนึ่งที่เราแบบเราหลุดขำทุกทีเวลาที่เราอ่าน เอ็น ซี ที่เจอคำนี้ ก็คือคำว่า ซีด คือเราเข้าใจนะ เวลาที่คนเราบางคนน่ะ มันอาจจะเคยเจอประสบการณ์จริงมา อาจจะมีการแบบสูดปากอ่ะ อาจจะแบบ <sniffs> อะไรอย่างเงี้ย แต่คือพอมันออกมาในรูปแบบของตัวอักษรน่ะทุกคน พอมันแบบซอโซ่สระอี ไม้ตรีดอเด็ก เป็นคำว่าซีดอ่ะ พออ่านแล้วมันจะรู้สึกว่ามัน ว่ามันตลกแทนน่ะ แทนที่จะฟินน่ะ เพื่อนๆนึกออกไหม แล้วก็วกมาที่การแบบใช้คำว่าตับตับตับนะคะเพื่อนๆ ตรงเนี้ยคือแบบเราคิดว่านะ เราคิดว่าถ้าเกิดมันไม่มีคำว่าตับตับตับอะ แล้วก็บรรยายไปเลยว่าเป็นเสียงของการกระแทกของเนื้อเท่านั้นน่ะ เราก็คิดว่ามันน่าจะเหมาะกับเนื้อเรื่องมากกว่าด้วย เพราะว่าเนื้อเรื่องของเรื่องนี้ค่อนข้างจะมีการแบบทำมาเป็นจริงเป็นจังมากๆนะคะ ตั้งแต่แบบต้นเล่มยันจบเล่มเลย ถ้าไม่มีเสียงพากย์อะ เรารู้สึกว่ามันจะทำให้เราฟินได้มากกว่านี้ เออ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะเป็นข้อชื่นชมของนิยายเรื่องนี้บ้างเนาะ ข้อชื่นชมก็ต้องบอกว่านักเขียนเนี่ยทำการบ้านมาได้แบบดีมากๆ ดีมากๆในเรื่องของพวกคาถาอาคมบทสวดมนต์ขนบธรรมเนียมประเพณีพื้นบ้านชาวอีสาน คือนักเขียนอะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนอีสานด้วยหรือเปล่า แต่เราอะอ่านตั้งแต่ต้นจนจบเราก็รู้สึกว่าโอ้โหเขาเขียนได้แบบน่าเชื่อถือมากๆอะแล้วคือเราก็ไม่ใช่คนอีสานด้วยนะคะทุกคนเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่นักเขียนเขียนมาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า แต่ว่านักเขียนอะสไตล์การเขียนของเขาก็คือทำให้เราอะรู้สึกว่าเราเชื่อ เออเราเชื่อเลยอะตรงนี้ก็ต้องชื่นชมคุณนักเขียนเลยนะคะที่ทำการบ้านมาแบบเป็นอย่างดีเลย แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่เราชื่นชมมากๆก็คือว่า คุณนักเขียนเนี่ยเขียนให้เรารู้สึกว่า เราลุ้นตลอดเวลามากเพื่อนๆ คือลุ้นมากว่าผีนางรำพึงจะมาแบบจะมาทำให้นายเอกขิดตอนไหนเนี่ย เออคือมันลุ้นจริงๆว่าเขมจิราจะรอดไหมตามชื่อเรื่องเลยนะ แล้วก็คือแบบไฟกันสุดฤทธิ์มากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งพระเอกทั้งผีทั้งนายเอกอะไรแบบเนี้ย แล้วก็เป็นนิยายที่อ่านแล้วแบบมีช่วงน่าเบื่อค่อนข้างจะน้อยนะก็จะมีช่วงตรงกลางนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆที่แบบเป็นช่วงที่นายเอกกับพระเอกจะค่อนข้างหน่วงๆใส่กันนิดนึง แต่ว่าช่วงต้นกับช่วงท้ายเนี่ยนะคะก็จะเป็นอะไรที่วิ่งหนีผีกันมันมากๆนะคะเพื่อนๆ แล้วคือนิยายเรื่องนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยคนกลัวผีอ่านได้ไหม เราก็จะบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ คือจะไม่ดูหนังผีเลยแล้วก็จะไม่อ่านนิยายผีทั้งหมดทั้งสิ้น ยกเว้นอย่างเดียวคือถ้าผีหล่อแบบฮวาเฉิงเนี่ยฉันจะอ่าน แต่ว่าพอมาอ่านเรื่องเขมจิราเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็ถึงแม้ว่าผีเขาจะมีความค่อนข้างน่ากลัวนะ แต่ว่าก็จะไม่ได้น่ากลัวถึงขนาดที่ว่าคนกลัวผีอ่ะอ่านไม่ได้ คือถ้าเราอ่านได้เราก็ว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะอ่านได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ เออนะคะดังนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่เราก็แนะนำเหมือนกันนะถ้าคนที่ชอบนิยายแนวแบบแนวผีนะคะแนวระทึกขวัญแนวสืบสวนแนวพ่อหมอพ่อครูไสยศาสตร์มนต์ขาวมนต์ดำอะไรแบบเนี้ย นิยายเรื่องนี้ก็ถือได้ว่าเป็นนิยายที่แบบไม่เลวเลยนะคะทุกคนเป็นเรื่องที่อ่านได้แล้วก็อ่านสนุกอยู่นะ และทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นความรู้สึกหลังอ่านของเรานะคะที่มีต่อนิยายเรื่องเขมจิราต้องรอดนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็เมาท์มอยแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะจ๊ะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากจะเลี้ยงน้ำชากาแฟเรานะคะสามารถกดได้ที่ปุ่มตัว S ขอบคุณหรือว่า S Super Thanks ที่มุมขวาล่างได้เลยนะจ๊ะ วันนี้เราไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ บ๊ายบายจ้า